สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้พบกับผมก้องCryptoFITนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ Layer 1กับ Layer 2ครับว่ามันคืออะไรเนาะก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันนะครับก็จะมีกิจกรรมมานำเสนอนะครับก็คือผมจะสุ่มแจกนะครับ NFT นะครับบน Layer 2 Optimism นะครับ ซึ่งผมจะสุ่มแจกก็ต่อเมื่อมีผู้ติดตามครบ 1,000 sub นะครับซึ่งกติกากับโปรเจกต์ NFT ที่ผมจะแจกเนี่ยผมก็จะบอกในช่วงที่ครบ 900 sub นะครับก็ช่วยกันนะครับผมถ้าใครชอบนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ไปดูเนื้อหากันเลยครับเหรียญ crypto เคอเรนซีนะครับก็คือเหรียญที่ใช้ เทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับในการทำธุรกรรมต่างๆในการ back เป็นเบื้องหลังนะครับเหรียญ crypto เคอเรนซีที่เรารู้จักกันเนี่ย ก็จะใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนในการ back อยู่ข้างหลังนะครับอย่างตัว Bitcoin หรือ Ethereum เองก็ตามนะครับก็จะเป็นตัว Layer 1เนาะที่เราเรียกว่า Layer 1เนี่ยก็คือพวก Bitcoin กับ Ethereum นะครับ โดย Bitcoin กับ Ethereum เนี่ยมันก็จะมีสามเหลี่ยมเขาเรียกว่าสามเหลี่ยม trilemma เนาะซึ่งบล็อกเชน ทุก chain เนี่ยจะมีสามเหลี่ยม trilemma นี้มันเหมือนกับเป็นกฎข้อบังคับที่ว่าเราสามารถเลือกได้แค่2ใน3ของมุมสามเหลี่ยมก้อนนี้นะครับสามเหลี่ยม trilemma นะครับในเหลี่ยมแรกนะครับก็จะเป็นตัว scalability นะครับหรือการ scaling นะครับ ส่วน สามเหลี่ยมที่2นะครับก็คือตัว decentralized นะครับหรือการกระจายศูนย์นะครับ ส่วนตัวที่3ครับก็คือตัว security หรือความปลอดภัยนั่นเองนะครับซึ่งการจะทำเหรียญ crypto เคอเรนซีขึ้นมาใหม่หนึ่งเหรียญนะโดยใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเนาะก็จะต้อง มี2ใน3เหลี่ยม trilemma นี้นะครับซึ่ง Bitcoin กับ Ethereum เนี่ยก็จะได้เลือกอย่างแรกนะครับก็จะเลือกตัว Security เนาะซึ่ง Security เนี่ยคือปลอดภัยที่สุดในตัวของ Blockchain นะครับก็คือสำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยนะครับและเขาก็ได้เลือกตัว Decentralized หรือการกระจายศูนย์นะครับก็คือไม่เป็นตัว Centralized นะก็คือกระจายศูนย์กระจายตัวไปนะครับอย่าง Bitcoin กับ Ethereum เนาะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาขาดไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Bitcoin กับ Ethereum เนี่ยสิ่งที่เขาขาดไปก็คือการ scalability หรือการ ขยายนะครับการขยาย traffic ต่างๆนะครับเขาก็จะค่อนข้างที่จะ ช้านะครับแล้วก็ค่าแก๊สที่จะแพงนี่คือข้อเสียของตัว Layer 1หลักๆของ Bitcoin Ethereum นะซึ่งก็ได้เกิดตัว Layer 1 ต่างๆนะครับอย่างเช่นตัว Solana หรือ AVAX เองก็ตามนะครับที่ได้ใช้สามเหลี่ยม trilemma นี้เหมือนกันครับแต่เขาจะขาดความ Decentralized ลงนะครับก็คือลดความ Decentralized ลงอย่าง BNB อย่างเงี้ยอย่าง Solana อย่าง AVAX เนี่ยลดความ Decentralized ลงแต่ยังคง Security ไว้นะแต่ลด Decentralized ลงแต่ว่าไปเพิ่มตัว Scalability เองทำให้ chain ของเขาเนี่ยค่อนข้างไวกว่าแล้วก็ถูกกว่า chain ของตัว Ethereum นะครับดังนั้นเองเนี่ยการ scaling เนี่ยของ Ethereum เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆค่อนข้างที่จะจำเป็นมากๆในการ scaling ของตัว Ethereum นะครับเพราะว่า มันเป็นข้อเสียของเขาข้อเดียวนะครับที่ไม่มี scaling ก็คือไม่สามารถรองรับ traffic เยอะๆได้ถึงจะรองรับได้แต่ว่า บางทีการมี traffic เยอะเนี่ยจะทำให้ค่าแก๊สบน chain Ethereum เนี่ยพุ่งขึ้นสูงนะครับทำให้ คนที่มาใช้เนี่ยอาจจะได้ใช้ได้แค่บางคนเนาะส่วนคนที่เป็นรายเล็กรายน้อยอย่างพวกเราเนี่ยอาจจะไม่ไหวกับค่าแก๊สนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจึงคิด solution ขึ้นมานะครับผมเพื่อจะมาเบรกสามเหลี่ยม trilemma ตรงนี้ก็คือมีการเพิ่มตัว scalability ตัวนี้ครับคือการ scaling ขึ้นไปนะครับโดยใช้ Layer 2 Layer 2เนี่ยมันก็เหมือนกับการที่สร้างบน on top Layer 1 สมมติอันนี้คือ Layer 1 คือ Ethereum ครับ Layer 2 ก็จะมาสร้างบน Layer 1 นะครับ ก็คือมันจะไม่เหมือนกับ side chain นะ Layer 2เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับทางด่วนขึ้นมานะครับ อย่างเช่น เรามีถนนสายหลักอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีทางด่วนขึ้นมาครับ สุดท้ายมันจะมาบรรจบอยู่ที่จุดหมายเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเป็น side chain อย่างตัวเรียกว่า Polygon อะไรอย่างเงี้ยที่ว่ามา scaling ของ Ethereum เนี่ยมันจะไม่ใช่เป็น Layer 2 นะ มันจะ สมมุติอันนี้คือเส้นทางหลักเนาะ มันจะมีทางแยก มันจะทางแยกออกมา ซึ่งพอมันเอาทางแยกออกมาเนี่ย มันจะไม่ได้ใช้ความ security ของ Ethereum แล้วก็จะไม่ได้ใช้ความ decentralized ของ Ethereum นะครับ แต่ Layer 2 เนี่ยก็คือสร้างขึ้นมาบนเส้นทางหลักของตัว Layer 1 นะครับ ซึ่งมันจะใช้ความ security กับ decentralized ของตัว Layer 1 นะ ดังนั้นเนี่ยการที่ใช้ตัว solution ที่เป็น scaling ของ Layer 2 บน Ethereum เนี่ยก็คือจะเป็นทางออกที่จะสามารถเบรกตัวสามเหลี่ยม trilemma ตัวนี้ของ Ethereum ไปได้นะครับ ซึ่ง Layer 2 เนี่ยมันจะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Rollup นะครับ ก็คือการม้วน ม้วนม้วน transaction ลงไปนะครับ รวมๆกันนะครับ แล้วก็ไป submit บน Layer 1 ทีเดียวนะครับ สมมติว่าเรามี 1,000 transaction เนี่ยเราม้วนมาละ 1,000 transaction ปุ๊บ แล้วก็เอา 1,000 transaction เนี่ย submit ลงบน chain Ethereum submit หรือเรียกว่า Layer 1 นะ ก็คือ submit ลงทีเดียว สมมติค่าแก๊สอยู่ประมาณ 100 ดอลนะครับ แต่ว่าเรามี 1,000 transaction แล้วก็หารค่าแก๊สกัน จาก 100 ดอลนะครับ หาร 1,000 ก็จะเหลือประมาณ 0.1 ดอลต่อ transaction ก็คือเฉลี่ยเฉลี่ยที่ roll up มานะครับ ก็เฉลี่ยไปแต่ละ transaction เนี่ยก็จะเสียค่าแก๊สแค่ 0.1 ดอลเท่านั้นเองนะครับ เทคโนโลยีของ Roll Up นะครับ ก็จะมี 2 เทคโนโลยีหลักๆนะครับ ก็จะเป็นตัว Optimistic นะครับ กับ Zero Knowledge นะครับ หรือ ZK Rollup นะครับ ซึ่งตอนนี้ Optimistic ก็จะมีอย่างเช่นตัว Optimism นะครับ กับตัว Arbitrum นะครับ ที่เป็น Optimistic Rollup นะครับ ที่ใช้เทคโนโลยีนี้เนาะ ส่วนตัว ZK Rollup เนี่ยก็จะเป็น chain ของ ZK นะครับ ของ Starknet อะไรพวกนี้ที่ใช้ ส่วนของ ZK Rollup นะครับ ซึ่งมันก็ต้องมาวัดกันอีกทีนะครับว่าเทคโนโลยีไหนจะไปรอดไม่รอดนะครับ ช่วงนี้มาเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับ ก็ยังไม่มีการที่แบบพัฒนาที่มันแบบดีดฉีกข้างหรือเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะก็แนะนำให้ไปลองเล่นดูนะครับ ถึงจะรู้ว่ามัน เป็นยังไงเนาะสองเทคโนโลยีนี้เนาะก็จะไปลองเล่นดูนะครับ Optimistic Rollup เนี่ยก็จะเป็น Optimism กับ Arbitrum เนาะก็ไปลองเล่นดู โดยสุดท้ายนี่ครับ ถ้าเกิดเทคโนโลยีบล็อกเชนกับ crypto เคอเรนซีเนี่ยจะมาจริงๆนะ มันจำเป็นที่จะต้องมีการ solution หรือการ scaling ขึ้นมานะครับ คือมันต้องมีทางออกที่จะต้องเบรกสามเหลี่ยม trilemma นี่เองครับ ของ Ethereum เนี่ยก็จะเริ่มมี Layer 2 ก็จะเริ่มเกิดขึ้นมานะครับ ที่จะช่วยในการ scaling ของ Ethereum เนาะแล้วก็ในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีตัว sharding ขึ้นมานะครับ sharding เนี่ยก็เหมือนกับเพิ่มเลนบน เส้นทางหลักก็คือเพิ่มเลนบน Layer 1นะครับ คือ Layer 2มันดีอย่างนี้ครับ คือถ้าสมมุติว่าคนเนี่ยเข้าไปเล่นบน Layer 2เยอะๆเนี่ยก็จะทำให้ค่าแก๊ส Layer 2เนี่ยถูกลงนะครับ เพราะว่าถ้าคนเล่นบน mainnet อ่ะคือ traffic บนถนนเส้นหลักเนี่ยถ้า traffic คนมันเยอะเนี่ยค่าแก๊สก็จะแพงถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดรถแต่ละคันเนี่ย traffic ทุก traffic ส่วนใหญ่เนี่ยขึ้นไปบน layer 2ขึ้นไปทางด่วนเนี่ย traffic ข้างล่างค่าแก๊สก็จะถูก เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ คนหรือ traffic ขึ้นไปบน layer 2เยอะๆเนี่ยก็จะทำให้ค่าแก๊สข้างล่าง layer 1ถูกลงพอเรา roll up เราม้วน transaction ลงมา submit เนี่ยก็ทำให้ค่าแก๊สต้นทุนของเราเนี่ยถูกลงจากสมมุติว่าเมื่อก่อนคนเล่น layer 2ไม่ได้เยอะมากค่าแก๊สอาจจะ 100 ดอลต่อ transaction อย่างเงี้ยแต่พอคนย้ายขึ้นไปบน layer 2อย่างเยอะเนี่ยอาจจะทำให้ค่าแก๊สบน layer 1เหลือประมาณ 50 ดอล เราก็ม้วนtransaction มา 1,000 transaction เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราจะหารแค่ 50 ก็คือเอา 50 หารด้วย 1,000 ก็จะเหลือ 0.05 ดอลเท่านั้นเอง ก็คือค่าแก๊สมันจะถูกลงเรื่อยๆ ถ้าเกิดมีคน เข้าไปเล่นบน layer 2เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ layer 2ก็มาแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ตัว sharding นะครับ แล้วก็ตัว ecosystem บน layer 2ที่จะทำให้เหมือน บน Ethereum Layer 1 นะครับ ซึ่งเราก็ต้องจับตาดูกันต่อไปเนาะว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็มาสรุปคลิปนี้กันดีครับ ก็คือคลิปนี้ก็คือจะบอกว่า Layer 1เนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับ Ethereum หรือ Bitcoin ครับ ซึ่งจะมีสามเหลี่ยม trilemma อยู่นะครับ ทุกบล็อกเชนทุกเหรียญ crypto เคอเรนซีที่สร้างบนอยู่บล็อกเชนนั้นก็จะมีสามเหลี่ยม trilemma อยู่ ก็จะมี scalability นะครับ มีความ decentralized นะครับ แล้วก็มี security หรือความปลอดภัยนะครับ ก็ layer 1ส่วนใหญ่ก็จะเลือกได้แค่ 2 ใน 3 นะครับ อย่าง Bitcoin กับ Ethereum เนี่ยก็จะเลือกได้แค่ security กับ decentralized นะครับ จุดด้อยของมันก็คือ scalability หรือการ scaling นะครับ ซึ่งการจะมาแก้จุดด้อยของตัว Ethereum นะครับ ก็คือการ scaling เนี่ยก็จะมีทางออก อย่างเช่นตัว Layer 2นะครับ ก็จะมี Layer 2 ที่อยู่บน Ethereum อยู่แล้วก็คือบน Optimism กับตัว Arbitrum นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็ใช้ตัว Optimistic Rollup เนาะ แล้วก็จะมีตัว Starknet นะครับ ซึ่งจะใช้ตัว ZK Rollup นะครับ ซึ่งตัว Layer 2 เนี่ย หรือการ scaling ของ Ethereum เนี่ยมีความจำเป็นต่อ Cryptocurrency อย่างมากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด Cryptocurrency ต้องการที่จะเติบโตไปข้างหน้าเนี่ย ต้องการที่จะมาเป็นคู่แข่งกับการเงินในโลกปัจจุบันเนี่ย ต้องการจะมาแก้ปัญหาอย่างเช่น ความโปร่งใส ในเรื่องของการเงินนะครับ การธุรกรรมนะครับ ค่าโอนอะไรเงี้ย การตรวจสอบอะไรเงี้ยครับ ก็คือถ้าจะเกิดต้องการมาแก้ไขการเงินปัจจุบันได้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีการ scaling นะครับ เพื่อ เพิ่ม ปริมาณการรองรับ traffic ให้มากขึ้น แล้วก็เพิ่มความรวดเร็ว แล้วก็ลดค่าแก๊สนะครับ ถ้าถามว่ามันจะมาสู้การเงินปัจจุบันได้ยังไง อย่างเช่นการโอนเงินเนี่ย ถ้าเราโอนเงินกันสมมติผมโอนเงินให้เพื่อนผมอย่างเงี้ย ก็คือโอนพร้อมเพย์ก็คือจะไม่ได้เสียค่าแก๊สเลยถูกไหมครับ จะไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมเลยก็คือ0 บาท แน่นอนครับ ถ้าเกิดเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยของบล็อกเชนของ crypto เคอเรนซีปัจจุบันเนี่ยยังสู้ไม่ได้นะเพราะว่าค่าแก๊สมันค่อนข้างที่จะหลายบาทอยู่เหมือนกันก็หลัก 5 บาท 10 บาทอะไรเงี้ยบน layer 2เงี้ย layer 1ก็หลักร้อยหลักพันอะไรเงี้ยคือมันสู้พร้อมเพย์บ้านเราไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการโอนเงินข้ามประเทศ เป็นการโอนทรัพย์สินการข้ามประเทศอะไรเงี้ย อันเนี้ยบล็อกเชนหรือ crypto เคอเรนซีเนี่ยตอบโจทย์มาก ๆ เลยเพราะว่าค่าแก๊สก็ยังเท่าเดิม 5 บาท 10 บาท100 บาทอะไรเงี้ยแต่เราสามารถโอนเงินโอนสินทรัพย์โอน asset ของเราที่เป็นของเราจริงๆเนี่ยโอนข้ามโลกไปได้เลย โดยเสียค่าธรรมเนียมแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ ก็ต้องติดตามกันดูต่อไปนะครับว่าเทคโนโลยีนี้นะ crypto เคอเรนซีเนี่ยบล็อกเชนเนี่ยจะไปกันต่อได้อีกสักเท่าไหร่นะครับ ก็ลองติดตามกันดูเนาะก็จบไปแล้วนะผมสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ครบ 1,000 sub เมื่อไหร่ก็มีกิจกรรมแจก NFT นะครับ ซึ่งโปรเจกต์อะไรตัวไหนเนี่ย เดี๋ยวจะบอกตอน 900 sub นะครับ ก็ติดตามกันด้วยนะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ